มื้อนี้เฮาสิ
เดี๋ยวมี
หมกกบเนาะหมกกบหมกเขียดใส่หยวกกล้วยโอ้เป็นสีนัวๆอีกหน่อยใส่แล้วบ้าว่ามันคักอยู่เด้ช่วงหันแม่ครัวฮ้อนแดดพี่น้องบ่ได้ว่าโอ้ยคือบ่เข้าห่มนอนเนาะว่าเอาลองเบิ่งบัดนี้พี่น้องหมกซอยกันคนเบิ่งนี่กลืนน้ำลายนำแม่น้องไผพุ่นโอ้ยจะแซ่บแท้เนาะแม่น้องไผที่ว่า
มันล่ม
ใกล้เอาละอีกหน่อยกัน
ไปไปเฮา
สวัสดีครับ สวัสดีตอนช่วงสีสวยๆ4 โมง5 โมงประมาณ4 โมงนี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินอิสานบ้านเฮาหาได้มากก็มาพากันเฮ็ดชิวเฮ็ดกิน ทางนี้แม่น้องไผกับแม่ตู้กำลังเตรียม ร่มกล้วย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จักต้นละแม่น้องไผ
สอง
<laughs>
กันบ่พ่อไปเอาอยู่หน้าหน่อยอีก
จังว่า สิปอกออกเบิ่งว่ามันสิหลายหรือบ่หลายจังเอาไปเอาอีกแหม่เพิ่นรุ่น
โอ้
ปอกก่อน
มื้อนี้เฮาสิ
เดี๋ยวมี
หมกกบเนาะ หมกกบหมกเขียด ใส่หยวกกล้วยโอ้ ถือว่าเป็น เมนูแรกของปีครับ เป็นเมนูแรกของปี
โอ้ลุงรุ่นหมานกบใหญ่
แม่น หาอยู่หากินก็ถือว่า
คันมันข่อยพ่อข่อยสิดีใจคักละ
มือหมานมือบ่ หือ
คันแม่นข่อยเป็นผู้ใดข่อยสิดีใจ
ก็อยู่ห้องแต่อยู่ในสามเลยว่าติ
เจ้าข่อยได้ตัวน้อยๆข่อยก็ฮ้องจนว่าพี่น้องตกใจ
ไงคักไง
โอ้ยห้องแห้งก็บ่ได้เนาะมันก็ธรรมดาแล้วตามสไตล์ไผสไตล์มันล่ะเนาะ
แม่น สไตล์ข่อยห้องอย่างเดียวไปรุ่นกันข่อยพ้อข่อยสั่น ทั้งดีใจทั้งสั่น
ข่อยก็สั่นอยู่แต่ว่าข่อยก็ คิดว่ามันกำเอวแล้วมันอยู่ได้ก็นี่ละ
ข่อยพ้อตัวใหญ่จั่งซั้นข่อยเฮ็ดจั่งใดอยู่พุ่น
สิเอาสมบ่ได้เอาได้บ่ว่าสิคาแตห้องติ
แม่นสิเอาแต่บ่รู้สิตอน ปล่อยแต่ได้บุนี่สั่น
มื้อนี้เราสิหมกใส่หยวก กบใหญ่เอาแม่ตู้กับแม่น้องไผ
นี่ก็เอาไปให้งัวกินได้เด้
มันก็ต้อง
กินวะ
ฟักใส่ห้ำตัวแม่ตู้
เออ
ฟักใส่ห้ำได้อยู่เฮาบ่มีห้ำก็ได้คือกันล่ะเอาเดี๋ยวข่อยสิฟักใส่อยู่ เฮ็ดให้มันกินอยู่
เอานี่มีใบ เนี่ยเอาบ่ได้
โอ้ย
บอกเอา
หาไม้ตืมกัน
อยู่บ่ได้ไปหา
มันแม่ใบเนี่ยนะ
เตี้ย
ปอกออกก็ตรงใบ
โอ้มันนั่นห้องก็
เนี่ยเอาบ่ได้
จอดอขึ้น
เอาบ่ได้ เนี่ยมันเป็นหยวก
วางสั่น
ยังไปหามาตืม
วันนี้เอาบ่ได้ ไฟก็สิ เป็นถ่านเป็นหยังดอกอะ
แม่ตู้สิได้ไปหาเอาหยวกมาเพิ่มอยู่
<laughs> แม่น้องไฟตัดหยวกมามันนั่นมันเป็นเขียวใบนะบ่ได้ นั่น
เอา หยังแน่ล่ะ
โอ้
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้ไปเก็บผักไปฉีกไปตอง เอาไว้ทำหมกกบพี่น้อง
แม่ไผกำลังเฮ็ดอยู่
ที่สวนเท่านี้ล่ะ
แม่ตู้ไปหาหยวก
เอา
กล้วยมาอีกอยู่
พ่อ
สองต้นบ่พอหนึ่งมันเขียวอยู่
โอ้ยแล้วก็เนาะนี่แข็ง
เอา
เอา
เฮ้ยกินแบบแง่ๆแล้วเนาะเฮา
เอากัน เอาแก่มันแก่เลยได้นี่มันบ่ได้เดิ
ติ
มันแข็งเนี่ย บ่ได้แข็ง
ไปต้นบอกปีพร้อมมาติ
มันสิถอกแล้วตัวนี้
เดี๋ยวแม่ตู้ไปหาอยู่เดี๋ยวเราก็ได้มาดอกติ จะได้แน่บ่ล่ะ
ได้แน่อยู่ รอน้ำประตูเติมกิน
สิได้มาตื่มกันพอได้จัก9หมก10หมกนี่แม่ว่าติ10หมก20หมกนี่แม่
มันแซ่บน้ำหยวกเลยเด้พี่น้อง
แม่น
กันหมกหยวกเนี่ย แซ่บน้ำหยวกเนี่ย หาแต่ตอนหยวกเนี่ย
เป็นสีนัวๆอีกหน่อยซะแล้วบ้าว่ามันคักอยู่เด้
หยวกหลายๆนี่โอ้ยคักเป็นหยังแล้ว
สนุกคุยตัวว่าติ
คือยังต้มเขียดอีหมูล่ะ กินผักอีหุ่มบ่ได้หลายอ่ะโอ้ยแซ่บ
ตอนยังเสยเดียวว่าติ
<laughs> กับน้ำ กับผักอีหุ่ม
เฮ็ดแซ่บก็เป็นจั่งซั้นล่ะคันเฮ็ดแซ่บ
แซ่บแต่น้ำขึ้นไปพุ่นแหละ
เผากบพี่น้อง เผาให้มันนั่น เนื้อมันไข่ แล้วเราสิลืบเอาแต่เนื้อแหมกระดูกบ่เอา
เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆโคโลเกเรก็ได้บ่เป็นหยัง
บ่ฟักล่ะ
เตี้ย โอ้เนาะ
ฟักเอา
อยู่กับแม่ครัวล่ะ เป็นได้ไหมตัวได้แน่วะ
ได้อยู่เด้
โอ้ยปอกมาพร้อมเลยตัวนี้
เฮาก็ปอกแล้วเฮาก็มาปาดอีกเทื่อนึง
ทอนหนึ่งเฮ็ด3ตอนหรือเพียงแม่
โอ้ยมัน
<laughs>
เป็นหลายอย่างเนาะ
กินยากเพิ่นว่าติ
จั่งซี้ก็ได้อยู่เด้เขียวๆจั่งซี้เราก็ปอกเอาอีก
เอา
แก่
เดี๋ยวมาตื่มกันหลายเติบอยู่ดอกสิได้หลายหมกอยู่ดอกคันว่าซั่น
อยู่
แม่นไงว่ามักแต่ตอนหยวกแล้วลาว่ามันแม่นความลาว่านั่นล่ะ
แซ่บอยู่กินอยู่
แนวแซ่บ
แม่น
หวาน
แกงใส่ไก่ใส่นู่นนี่นั่นก็ว่ามันไข่อยู่เดะ
อยากกินแต่โดนละหยวก แกงเนี้ยก็แซ่บขึ้นมา
พอดีจังหมานว่าติ ตัวใหญ่ปานไก่แม่ไข่
คักปานหยัง
สร้างเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง กบตัวนี้อยู่6ขีด ก็ถือว่า คักอยู่
คักเติบ
โอ้ เป็นไฟคั่วกันเฮ็ดก่อน สิได้หมก หยวกได้หลายเติบอยู่ดอกกันฮอดปานนี้
เอาอันนี้ไปงัว เดี๋ยวอันนี้ไปงัว
บ่ต้องให้มันได้มีตุนบ่มีห้ำ
มันมากินเดี๋ยวเอาให้มันกินไปซื่อนะ
กินอยู่ ต้องหั่นตัว กาบกล้วย
พริกลงไป ตะไคร้ตำแหน่แล้ว พริกหัวหอมลงไป
เติมไปเลยเมตู้หม้อ เติมไปรวด พร้อมแล้ว ได้เวลาปรุง
ถึงเวลาปรุงพี่น้อง โอ้ <laughs> ลงไป กบอยู่ทางล่างเด้อกบกับบ่น้อยคือกันเด้
กันกับกัน
ลองมึงเสร็จแล้วว่าติ
โอ้ยเอาลูกข่อย ไปโรงเรียน
เอา ลงไป
มักหยวกบ่เจ้าก็ดีติ
หมวกไปไว้ก่อน
แม่กินเขียวมีบ่ล่ะ
ลงไปอีก
ไอ้กินเขียวมีบ่เป็น
แม่นจักแล้วมันสิอยู่เทิงเถียงน้ำตัว
ปลาแดกพอน้อยซอยเดิมค่ะ โอ้คน
เอาสามซะแม่น้องไผข่อยว่ามันสิกลมกลืนเนาะ
ใส่เกียร์จังหน่อย
จังนัว
จังหน่อยเกียร์กัน
เตรียมผัก เตรียมใบตอง
ปาดได้หลายคัก
โอ้ปานนั้นแล้วไม่ไง หลายคน
เกียร์ได้เนี่ยพี่น้อง น้ำปลาจ้ะ ขาดบ่ได้ ขาดได้อยู่เดี๋ยวว่าใส่ปลาแดกพอน้อยแล้วฮะ ใส่ให้มันครบทุกอย่างซื่อๆ ใบมะกรูดจ้ะโรยลงไป คนกัน ปาด
เสียบเนาะ บ่หันแม่ครัวฮ้อนแดดพี่น้อง
เข้าห่มก่อน
<laughs> เออ บ่ได้ว่าโอ้ยคือบ่เข้าห่มนอนเนาะว่า
มันลมหนาวอยู่แต่ว่า มันก็ร้อนแดด นะลูกโดดใส่ บัด ผักชีลาวจ้ะผักหอมผักอีตู ลงไปหลายๆ ลูกโดดลงไป บ่ได้กิน
ปีกายก็บ่ได้กินเด้
แม่น
ปี68ก็บ่ได้กินบ่ได้กินปี69
69
เป็นเมนูข้ามปีพี่น้อง หาหมานก็จังได้กินเนาะ
เอามาหมกซอยกันเด้อบัดนี้
เออพอละมีตู้พอละมีตู้ลูกโดดอ่ะ
โอ้ยคน มันหมกไง
โอเค เอาลองเบิ่งบัดนี้พี่น้องหมกซอยกัน ผู้นั้นหมกผู้นี้หมกก็ สิแล้วเร็วอยู่ดอกบ่โดนดอก ดังไฟเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นคราวเดียวก็ได้กินดอกเพิ่นว่า
หิวข้าวแล้ว
เอาลองเบิ่งว่าสิออกขี้หรือออกคู่ ลองเบิ่งว่าสิได้เป็นคู่หรือเป็นขีกมื้อนี้
รุ่นแต่ซื้อหวยพี่น้อง
<laughs> รุ่นซื้อหวยว่าติแม่น้องไผก็ว่า เพิ่นหมานแล้วเด้แม่น้องไผช่วงนี้ 2-3 ล็อตมานี่ฮู้ยิ้มได้อยู่เด้ แต่ว่าพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาแล้วว่า
โอ้ยอัน
ดวงกำลังมา
ดวงดีอันแต่ปีใหม่มาแล้วพี่น้อง
เราโชคดีเนาะแม่น้องไป
แต่ว่าก็บ่ได้หลายดอกซื้อนำเพิ่น20
แม่น
บาท
เทื่อละ700เทื่อละพันกว่านี่ติ
ก็ดีใจเด้
โอ้ยก็ดีใจเนาะ
เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่รู้สึกว่าแม่น้องไผสิโชคดี เอ้า
ก็สิรอลุ้น
งวดหน้านี่ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งแหน่เด้
สาธุเอาคือวางซั่น
อสาธุ
ลอตเตอรี่
สาธุเอาเอง
ไปแล้ว
แต่ว่าบ่ได้ซื้อจักใบอยู่
รอลุ้นหมกกบนี่ล่ะแม่น้องไผ
เสี่ยงโชคไว้
รอมื้อที่ออกขี้ออกคู่
รุ่นหมกกบกับรุ่น
เอา ให้เทียมหมันโศกแล้วก็สิโศกตืมตัว
จางเด้อ
ทางนี้ได้เก้าหมกก็ได้พี่น้องเอาลงมาตั้งไฟก่อน แม่น้องไผว่าเอาไปตั้งไฟไว้นำ
11สั้นนี่
11
สั้นนี่11
อายุพี่เก้าเป็น20โอ้ยออกไปแล้ว
นี่
เออ
21
พอดีตัวอันวันเกิดไป
<laughs> วันเกิดไป
วันที่21น่ะ
งวดนี้ล่ะ
เตี้ย
งวดนี้ล่ะเอาพี่น้องลองเสี่ยงไว้เด้อ
ว่ามันได้20คือสิเป๊ะคักแท้ซั่นเด้ว่าหั่น
ทางพุ่นเก่านะ
แม่นอยู่พี่เก้า อยู่พี่11เอา
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอ้
เป๊ะเป๊ะแล้วมีเท่านี้21อ่ะ <laughs>
เป๊ะ
วันเกิดไป ผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอา
แม่น้องไผจัดหนักบัดนี้ติ
20 บาทที่เก่าล่ะพี่น้อง
ฝาซึ่งไว้ตัว
บ่กล้าซื้อหลายดอก
แม่น้องไผฝาซึ่งมาปิดบัดนี้ พอได้ลุ้นน้ำเพิ่นเป็นซั่นล่ะเนาะ ความหวังของคนจนเพิ่นว่า คือต่อไปซั่นล่ะ เอ้าดังไฟขึ้นก็บ่โดนดอกบัดนี้ ชั่วโมงหนึ่งคือสิได้กินอยู่ดอกพี่น้องอดเอา เมนูแทนแจ่วแม่น้องไผว่า
ตำบักม่วง แม่น้องไอ้นึ่งผักใส่น้ำอยู่ ตำบักม่วงกินกับนึ่งผักนี่โอ้
บักม่วงมาใส่แม่น้องไผ
ต้นของเจ้านี่ล่ะ
เอาวางซั่นติ
อ๋อ
เอาคือสิหน่วยใหญ่แท้
เจ้าบ่ฮู้ติว่ามันมีหน่วย
บ่เหลียวบ่ได้สังเกตเบิ่งจักเที่ย
เอาไปกินดูแล้ว
โอ้ย เอ้
ใส่จักหน่อยก่อนพริกป่น
ข้อยบ่คิดว่าบักม่วงเป็นหน่วยเด้เห็นมันเป็นจ้อๆน้อยๆเอาปล่อยแปะซะมัน ได้บักขามนี่แหม โอ้หน่วยจักหน่วยนี่
สอง
โอ้ถือว่าหน่วยใหญ่เติบอยู่ เอาแม่น้องไผตำให้ข้าวกัน
ใส่น้ำตาล ตาลปี๊บ ตัดเปรี้ยว
อันนี้ตัดดีต้น
ชูรส
<laughs>
ของแซ่บของนัว
อันนี้สิว่าตัดดีก่อนนั่นอยู่ติ
ปลาแดกพอน้อยซอยเดิมจ้ะ สิใส่ตอนพร้อมเด้
หนาวแล้วหมามันไอ ขนาดได้นอนห่มแพรอย่างดี
ใส่จัก3ตอน4ตอน ปลาแดกขวดใส่น้ำพี่น้อง ขวดละ27 บาทเด้อจ้ะ4ขวด100น้ำนัวๆข้นๆ
ลมเนาะวือวืออยู่
ผู้ใดตำบ่แซ่บก็แซ่บเด้อพี่น้อง
ยังว่าเป็นเด็กน้อยตำก็แซ่บยังว่า ว่าแต่ได้ใส่ปลาแดก คนเบิ่งนี่กลืนน้ำลายนำแม่น้องไผพู้นโอ้ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะแม่น้องไผสิว่าอยู่เดะ
ว่าแต่ผู้เบิ่งแล้วผู้ตำอยู่นี่แฮ่ง
กลืนน้ำลายหลายเที่ยแล้วติ
แม่น
มีปูดองใส่มันบ่คักโพดติ
ปูดองบ่มีขัวกินหมดแล้วพี่น้องบ่ดอง
บ่เหลือดอกติ
<laughs>
ดองไผดองมันโลด
มาซิมบัดนี้
ส่วนเลยเพียงนั้น
โอ้ มันเข้าปากยาก
โอ้ยกลืนน้ำลายนำแม่น้องไผ <laughs> ปั้นแก้ม
แซ่บ
โอ้ยไข่แดง
ข้อยละปั้นแก้มข้อยเห็นแม่น้องไผกิน
แซ่บเลยพี่น้อง
มันเด้อจ้ะ
พี่น้องบ่ปั้นแก้มนำคือวัยรุ่นซะติ เอ้ย
โอ้แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ไปบัดนี้เฮา
เบิ่งหม้อซึ่งหม้อนึ่งกบ หมกหยวก ใกล้แล้วละอีกหน่อยก่อนอีกหน่อยก่อนอีกหน่อยก่อน
ตองมันเจียวครับ
ตองบ่ทันได้สุก 100% คันตองเปลี่ยนสีก็แม่นได้การ
ผักมันก็ทันสุกอยู่
นึ่งแบบคอนโดสองชั้น
อ๋อ คือพี่น้อง เพราะว่าผักเขาจะนับเปื่อยแล้ว จะผักออกก่อน เอากันล่างไป
เอาคนเพิ่งลงไว้
ฝาซึ่งมาปิดบัดนี้ ไปเฮาได้เวลาแล้วเด้ โอ้หอมปลาแดกห่วยๆแม่นบ่แม่น้องไผเฮา สามทัพพีคือสิกินห่วยๆมื้อนี้
นัวดี
พิเศษนั่นแหละหมกใหญ่ๆโอ
โอ้ยหอมห่วยๆ
้ยสุกแล้วล่ะ พี่น้องเอ้ย
มันเลยสุกแล้วเติมน้ำหม้อหนึ่งฮอดสองเที่ยปานนี้พี่น้องเอ้ย
สุกเฮ็ดจั่งใดอยู่ติ
บ่สุกก็ต้องสุกละ เห็นว่าบวกมัน ยังก็หยวกยุบคักปานนี้ มันถือคนละหมกไปก่อน โอ้คักเลยปานนี้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ หมกกบใส่หยวก3ต้น4ต้นใหญ่ๆ ตำบักม่วงแก้วบักม่วง1ผัก มาเด้อพี่น้อง FC สมองสมบัติแล้วครับมากินข้าวนำหมู่วัยรุ่น คักไปเด้เอาแม่น้องไผซิม
มันกันนะพี่น้อง เฮ็ดเองซิมเองกันนะ
สามทัพพีมีผลยังบ่วะติ
หัวคือเก่า
ซิมหลอกบ่มันหัวเติมหัวเติมนี่เป็นหยัง ทั้งหวนทั้งสีบ่ว่าเด้ติ เอ้าได้การละสองโปะปานนี้ พาพี่น้องกินข้าวง่ายน้ำพี่รุ่น
เด้อพี่น้อง กินข้าวกับ หมกหยวก ใส่กบ
กินหอมหมุยหวยเสียวๆได้กวนเด่น ตอนแม่น้องไข่ตำบักม่วงกัน ปั่นแก้ม เอาแนว เมนู2 ปีเหมือนกันนะ
ขออภัยพี่น้องผู้ใดบ่กินกบเด้อจ้ะ บางคนเพิ่นก็บ่กิน บางคนเพิ่นก็บ่กิน บางคนเพิ่นก็แซ่บ
โอ้ รสชาติปานจับว่าง
สามทัพพีเนาะ
ใส่แซ่บเนาะ
นะ
บักม่วงจังได๋คือมันหนึ่งใหญ่ดอกมันหนึ่งน้อยอยู่เนาะแต่ว่า
ยังว่าข่อยว่าแม่นไผมาต้นๆเลยยังว่า
ต้นนี่ล่ะมันเป็นสองหุ่นสามหุ่นพุ่น
นี่แหละมันเป็นหลายหุ่น มันจะได้กินไปเรื่อยๆ เอาเป็นเทียเดียว
สามฤดูบ่
โอ้ หวานลงปานกล้วยถึงนี่นี่เป็นหิวข้าวติ
แก้วขมิ้น ต้นแม่นแก้วขมิ้น
คือเพิ่น
เจ้า แม่นมันเป็นออก นวลเหลือง แก้วขมิ้นนี่สิบ่ เต็มครับ
ตำม่วงกับลวกผักแซ่บ แค่นี้เราข่อยว่ามาแห้ง
ยังมันหวานเฉยๆว่าเป็นมาจอม
ข่อยเอิ้นง่ายตาเหลือกตัวนี้
ตำบักม่วงก็แซ่บแซ่บ
นะ
ต้องฉีกปลาแดก
น้องมันก็เป็นจะสร้างแท้ เอาได้ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจ อิสานบ้านดงน้อยขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแรง มื้อนี้ หมกกบใส่หยวกหรือว่าหมกกวกใส่หยวกใส่กบพี่น้องเอ้ยบ่ผิดบ่ถูกหิวแห้งเนาะตำบักม่วงคาดอยู่จังได๋ก็เช้านี้มื้อนี้เพิ่นรุ่นความทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า